สวัสดีครับ เช้านี้ก็พ้อกับ Bawkrieng_Palor เดี๋ยวมื้อนี้สิพาขับรถเลาะแนวเชิงเขาแถวจังหวัดสระแก้ว ขับมาได้สักพักก็สิพ้อกับไร่มันของชาวบ้าน ตรงนี้ก็บรรยากาศดี ลมแรง ตอนแรกว่าสิมาเบิ่งหมอก ก็ลมมันแฮงก็บ่เห็นหมอก แต่บรรยากาศดี สดชื่นอีหลี ตอนเช้าๆ แบบนี้ อากาศเย็นสบาย บ่อยากไปไสเลยตอนนี้ นานๆ ได้ออกมาเที่ยวมาเลาะแบบนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไปนำกันครับ ว่าบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใด ขับรถมาได้สักพักประมาณ 300-400 เมตรก็มาพ้อร่องน้ำ ร่องน้ำแนวเชิงเขา ซึ่งเป็นน้ำที่มาจากบนเขา ใสเย็น
อากาศริมเขา
นานๆ ได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ แทบบ่อยากไปไสเลยครับ บอกได้เลยว่าหายใจได้เต็มปอดครับ ชมบรรยากาศรอบๆ ไปนำกันครับ
อันนี้ก็เป็นแนวรั้วกันช้างป่า กันพ่อใหญ่ลงมา ก็ยาวเป็นตลอดแนวเขาเลย มื้อนี้ก็มาเลาะเขาแท้ๆ เลย หลายๆ คนก็อาจสิเคยเห็น อันนี้ก็เพิ่งเทื่อแรกที่มาเห็น ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ
ครับ หลังจากจอดเล่นน้ำได้สักพักก็พ้อกับชาวบ้านมาทำสวน ก็ได้ถามไถ่เส้นทาง ก็ชาวสวนก็บอกว่าขับรถเลาะไปเรื่อยๆ ก็สิวนออกทางเก่าที่เข้ามา ก็เลยขับวนออกมา ก็สิมาพ้อกับสะพานน้ำไหลอีกสะพานหนึ่ง อาจสิเป็นต้นน้ำจากที่บ่าวเกียงได้เลาะมาก่อนหน้านี้แล้ว จากการคาดเดา เพราะว่าบ่าวเกียงก็บ่แม่นคนในพื้นที่ ก็แถวนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย
หมายลับ มาเลาะป่าเลาะเขา มาหลงทางมา เจอร้านลับ บรรยากาศดี ร้านกาแฟหมายลับ เอ๊ะ นั่งเคาน์เตอร์เนี่ย บรรยากาศดี
ครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ
มันบอกว่าให้ย้ายตู้กับข้าว เดี๋ยวพ่อจะ